Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday
to you.
ลมไม่พอเหรอจะต้องใช้มือผัด
เธอยืนตรงนี้แหละ
ฉันถ่ายก่อนแล้วกัน
มันสูงปะตรงนั้นอ่ะ
สูงมายืนฝั่งนี้
เธอเธอจะถอยอะไรกล้องมาอัลตร้าไวด์เลยนึง
มันต้องถ่ายจากข้างบน
ถ่ายคอนเทนต์นะ
โอเคโอเค
พี่อาทิตย์ที่แล้วพี่ไม่ได้ทำยอดเลย
ต้องทำยังไง
ชวน
กินหัวหมีหมีเป็น
เป่าเออสวยให้พี่ดิสวยพี่ได้ดิพี่ไม่ได้เลยอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
มันกินกัดได้ปะ
โอ้มันกัด
จะจัดเลย มันเป็นดีเฮีย
ตัดแบกทิ้งไป
ก็อยู่ด้วยกันตรงนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่ทุกคนอวยพรให้คนนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ดี
ถ้าสายอะไร
หกสิบห้า
อ่ะบอกดิ
เอาหัวใจนี่
กับแฟนคลับ
รอหนูสี่ปีนะ
ก็ได้หมดเป็นเป็นอะไรก็ได้
รอหนูเรียนจบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไม่
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยหันไปไหนเรา
บ๊ายบายครับ
ปีกล้องนะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันจันทร์ไปทำยอดใหม่อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ยอดเลยอ่ะอาทิตย์นี้ก็เลยต้องไปปั่นยอด
ขอให้ยอดเยอะๆนะ
จะได้เดือนหน้าเพราะว่าเหลืออีกแปดวันตัดวิกเอ้ยเจ็ดวันเจ็ดวันพูดผิดเลยอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียว
แกส่งอาจารย์งานอาจารย์
เอ้ย
สวัสดีครับอัมครับหนึ่ง
สวัสดีครับ ตุลครับ ซี หนึ่งหนึ่งครับ สวัสดีครับ ฟอร์ดครับ ที เอส ที ศูนย์สี่ครับ
สวัสดี สองศูนย์ครับ
สวัสดีครับ สมาร์ทครับ ที เอส ที ศูนย์สามครับ
สวัสดีครับ thank you ครับ ที เอส ที หนึ่งเก้าครับ
สวัสดีครับ ต้นกล้าครับ ที ซี หนึ่งห้าครับ สวัสดีครับ มาครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ครับ
สวัสดีครับอลันครับ ที เอส ที ศูนย์แปดครับ
สวัสดีครับ ที สี่ครับ ที ซี หนึ่งสองครับผม
สวัสดีครับก๊อฟครับ ที เอส ที ศูนย์เจ็ดครับ คนสุดท้ายขอดังๆนะครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ที ศูนย์หนึ่งครับ
เดี๋ยวนี้กลับตามไปนะ
เดี๋ยวไปทานจันเดี๋ยวไปทำยอดไหมเธอนะ
ได้ครับ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปวิ่งกับเขาไปไปไป วิ่งหนีวิ่งหนีเอ้าไม่ได้กลับกับเขาเหรอ
เดี๋ยวกลับแยก
อ๋อกลับ
แล้วกลับแยก
อ๋อเขายังไม่หมดใช่ไหมข้างบนน่ะ
ใช่ใช่
คุณกับต้นกล้าออกมายัง
เออ
ไปนะ
วันจันทร์จะไปทำยอดแล้วนะเธออาทิตย์ที่ที่ทำยอดไม่ได้เลยสักอาทิตย์ โลภไป
นี่ครับอาทิตย์นี้
อาทิตย์
ได้
ขอให้ได้เออพี่ไม่ได้มาห้าวันแล้วเนี่ยคือเพิ่งตัดคลิปเธอไปเมื่อเช้าแล้วแล้วก็แท็กเธอไปไม่ได้พี่ก็นั่งหาไอจีเธออยู่ นั่งแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้าแท็กไม่ได้อีกเอ้าอีห่าเอ้ยกู เซ็งมากเลยเมื่อเช้าอ่ะ
อาทิตย์นี้ขอให้ได้ครับเยอะๆเลย
ขอให้จริง อย่าไปสนใจกันแล้วเว้ย อย่าไปเออจริงขอให้เดบิวต์ไม่ใช่
โหวตเขายัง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 
วน ดูแล้วดูแล้ว
โหวตยังโหวตยังโหวตยัง
เดี๋ยวมันจะไปทำยอดมาให้อาทิตย์นี้ เอ้ยมันจ้าบหนึ่งนะเธอ ทีอะไรนะทีศูนย์เลยนะ
ที เอส ที ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ ขอให้ออกศูนย์สี่ ไม่เขตศูนย์สี่อยู่ใช่ไหมพี่ต้นรอบไหนวะที่มันออกศูนย์สี่อ่ะ
วันงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่มันออก
นี่หลักฐาน
ที่มันออกศูนย์สี่อ่ะ
ศูนย์สี่
แล้วมันออกจริงๆด้วยนะ
เป็นเลขที่แค้นใจอยู่
พี่สมาร์ท
ออกออกติดกันเลยงวดนั้นศูนย์สี่ศูนย์สาม
ไม่ช่วยเลยขอให้ช่วยนะอาทิตย์แล้วพี่ไม่ได้ยอดเลยอาทิตย์ที่แล้วทำงานได้จันทร์ถึงศุกร์พี่ไม่ได้ยอดเลยมาตัวเปล่าเลยอาทิตย์เนี้ย อาทิตย์อาทิตย์หน้าพี่ไม่รู้จะได้ยอดหรือเปล่าแต่ว่าพี่ก็เตรียมเตรียมสคริปต์ไว้กับลูกค้าอยู่ เพราะว่าจะไม่ได้
ของก็ไม่หมดเลย
หยุด ตั้งใจนะเออ thank you อ่ะ
thank you ยังไม่ลงมา
thank you อ่ะ
พี่ thank you ไม่เห็นพี่ thank you เลย
อ้าวคือต่างคนต่างกลับคือคือหนีกลับบ้านหมดแล้วคือใครวะคนเมื่อกี้ก็หนีเอากลับบ้านยังไม่ทันเลยนั่งเล่น TikTok อยู่เหมือนนั่งแบบนั่งพักหายใจอะ เพราะว่าแบบมันเครียดมากอาทิตย์นี้มันทำยอดไม่ได้เลยแบบพี่หมดเสียงมากเลยอาทิตย์นี้คือแบบหมดเสียงกับตัวเองจนแบบ พี่วีนลูกค้าไปสองของเคสอะ
คุณหนูลูกหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อฟอร์ดอ๋ออ๋อชื่อ
เดี๋ยวพี่ไปติดตามนะ
อายุเท่าไหร่
อายุสิบสาม
น้องกูจริง
หลบ
ที่เรียกที่เรียกน้อง
หลบ นี่เขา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 เกือบเกือบรอบหนึ่งของฉันเลย
ฉันเป็นเป็นป้าเป็นยาย
เฮ้ยนี่คือแบบอายุน้อยมากเลยอะแบบเกือบรอบหนึ่งเลยนะ
แต่น้องเต้นเก่งมากพี่ก้า
กล้าเลิฟยู อายุน้อยมากเลยนะสิบสามอ่ะสิบสามนึกว่าแบบเออแบบสิบหกสิบเจ็ด
ไม่แต่สิบสามเอาได้เก่งชิบหายเลย
น้องเก่งเก่งแล้วจะแข่งจริงจะเก่งกว่านี้ไหมเนี่ยลูก
นี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว
ที่บ้านรออยู่
เอาแล้วนี่ไอ้กวนเวลาหนูหรือเปล่า กวนเวลาหนูหรือเปล่า
ไม่ไม่เป็นไร
โอเค
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปี
ฮะ
นี่ตอนเราอายุสิบเจ็ดเราทำอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่
สิบสามน้อง
ทำอะไรอยู่ตอนสิบเจ็ดอ่ะ
น่าจะนั่งเล่นอะไรสักอย่าง
น้องเขายังไม่เกิดเลย
เขาเพิ่งเกิด
เดือนไหนนะ
เดือนตุลาครับ
อุ้ยปี
ห้าสาม
ห้าสาม
เกิดที่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบหกตุลา
ยี่สิบหกตุลา
กูคุกครั้งนั้นเลย ตอนนั้นปีห้าสามนั้นเป็นปี
อย่าคิดจะทำอะไรน้องนะ
ที่ คุกแล้วปีนั้นฉันฉันจำได้เลยเป็นปีประวัติการเลยปีนั้น
คุกคุกต้องไว้คุกสงสารน้องอะน้องแบบเนี้ยน้องอย่างเงี้ย
นี่เอาน้องกลับเลย เอาน้องกลับ เอาน้องกลับ
น้องคือแบบยืนเก่ง
หน้านะคะวางที่เก้าอี้ตัวเองด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่ๆช่วยดู
พี่ต้นมันต้องเซ็นก็ได้ อ๋อมาเซ็นก็เซ็นไปเลย
ต้องเซ็นมันต้องเซ็นไม่เซ็นไม่ได้จ้ะน้อง
ไม่เป็นไร
ลูกชาย
ฉันเนี่ยรีบเดี๋ยวฉันต้องกลับไปทำงานต่อ ฉันกลับไปทำยอดก่อนเดี๋ยวฉันรีบ
โดดเลยมามาเลยเลยเลย
เล่นเล่น เธอเอออะไรนะไอใช่ไหม
ใครมีของมอบของเล็กก็รับจากมือได้เลยนะคะ แต่ว่าเซลฟี่ขอไว้โอกาสหน้านะคะ เหลือเวลาอีก
เอ้าผมก็พูดภาษาอังกฤษตั้งนาน
ห้านาทีเดี๋ยวอีกห้านาทีต้องไปแล้วนะคะ ด้านหน้าช่วย เถิบไวนิดนึงเพื่อให้ด้านหลังด้วยได้ด้วยด้วยนะ
เกม
เดี๋ยวเพื่อนทำยอดต่อเนี่ยก็เนี่ยวันนี้ไม่ต้องทำงานเนี่ยหนีมาเนี่ยหนีมาแป๊บนึง บอกว่ามาเช็คเรื่องเอกสารเพราะเมื่อเช้าพี่ทำเอกสารหายไง
หายแล้วทำไงอ่ะ
เคลียร์พี่เคลียร์แล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปเคลียร์ธุระแป๊บนึงแล้วพี่ก็กลับไปทำงานต่อ เสร็จนี้ก็พี่ก็ไปเคลียร์ต่อ
เกมโปสการ์ดหน่อยโปสการ์ดหน่อยเออ
พี่นุ้อะเข้าไปสักช่อง
มามาเอาเฮ้ยติด
กอลลีฉันต้องไปทำยอดต่อเนี่ยฉันโดดที่งานมาเนี่ยวันนี้ตึกเปิด
ได้ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำยอดต่อ
ได้เดี๋ยวงานหน้าเซ็นให้
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอยอดก่อน
ได้สู้ๆนะขอให้รวย
สองปีแล้วนะเนี่ยผ่านไป
นะคะขออนุญาตเป็นรับโปสการ์ดนะคะเราก็มอบของ
เขาจำไม่ได้ทุกคนเลย
ขอบคุณนะ
เด็กเด็กจำได้การ์ดไหม ไม่มีโปสการ์ด
ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยพี่ก็พี่เพิ่งโดดจากที่ทำงานมาเนี่ยพี่ขอเขามาเนี่ยแต่พี่ต้องกลับไปทำงานต่อ เนี่ยวันนี้ยอมมาเพราะเธอนะตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกอ่ะพี่จะทำยอด
วันนี้วันหยุดหรือเปล่า
ไม่วันนี้เขาให้มาทำแทนวันเสาร์ ก็เลยเป็นวันปกติไงพี่ก็มาทำยอด แต่พี่กลับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ต่อพี่ก็เลยสมัครแล้วแหละแต่พี่ไปเคลียร์ต่อ แล้วก่อน
ขอน้อยลงนิดนึงนะคะ
แน่ชื่ออะไรนะ อ๋อพี่เคยเจอกันแล้ว
ผมแล้วเหรอเนี่ย
ลืม
แล้วมาด้วยกันเนี่ยผมยังจำได้อยู่เลย
อ้าว
นี่น้องวันทยาหาย
เดี๋ยววันนี้พี่ต้องกลับไปทำยอดต่อ วันนี้พี่ก็โดด
บอกผมละ
ใช่เซลล์
ชอบเหวี่ยงเนาะ
ใช่ เมื่อเช้าเมื่อเช้าลูกค้าพี่ไม่รับเลย คอมพี่ก็จะเจ๊งแล้วเนี่ยดีนะของพี่ยังทำงานได้อยู่ พี่ก็เลยต้องรีบกลับไปทำยอดไง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมไม่เหวี่ยงผมไม่เหวี่ยงผมก็เป็นลูกค้า
ขอเจอวีเธอะ จริงๆแพ้ก่อน
ครับผม
โอเค สัญญา
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวพวก เออ เจอกัน เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพี่จะไปเสียตังค์เนี่ยในเกมนี้
เอ๊ะวิไม่มีโปสการ์ด